สร้าง คือตอนนี้บ่สนใจแล้ว
รถเก๋งมากกับท้องขูดปาบเลยนะนี่ นั่นโอ้มันเกียร์ไปทานแล้ว <laughs> บ่ต้องแล้วบ่ต้องแล้ว
ตู่จอยเพิ่นเคลียร์สถานที่ไว้ท่า ถูกรางวัลที่หนึ่งกับ ลาดยางเลยเนาะอ้าย
คอนกรีตคอนกรีต
คอนกรีตเลยแม่นบ่ <laughs> อยู่ป่ายาง ยายเพียนกับตู่จอยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำให้กินเด้อ
อันนี้ เศรษฐีเรือนในใช่ไหม
ใส่เออ
ใช่ไหมนี่
แม่น เว้าลาวก็ได้ดอกเว้ย
อันนี้รู้ไหมว่าต้นอะไรนี่
จักแล้ว สิต้นหยังก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
ไปขอนำเขามา อยู่บ้านอัน ขอนขวางพู้นเด้นี่
บ่
ขอผัดขอนำผู้ชาย ผู้ชายเป็นคนปลูก แม่ญิงน่ะบ่ได้มักสวยงาม ผู้ชายเป็นคนมักสุดการสวยงาม
บ่
แล้วเอาให้ของเราเนี่ยต้นน้อยๆ แล้วก็เลยแบ่งให้เงี่ยงหนึ่ง ก็เลยเอาได้เอามากระจายออก เห็นบ่นี่
เห็น โอ้ นึกว่าสิมาหาเลข
ฮะ
นึกว่าสิให้มาหาเลขซั่นน่ะ
บ่
ใส่ อ๋อกล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนาง อันนี้กล้วยหอม กล้วยหอมทอง
เอาคือเป็นสันแทน
โอ้ กล้วยหอมทองมันกล้วยหน่วยใหญ่ที่ตอนเฮาไปกรุงเทพฯ หั่นเด้ ตอนซุมเอื้อยไปกรุงเทพฯ หั่นเด้ บ่มไว้บ่ได้กินจ้อยนะ
บ่
เอามาก็ลืมข้าวนี่มันก็เน่าหั่นเด้
โอ้ โอ้ โอ้
อยู่ในกระสอบ
เออ ที่จะเอามาแต่ไส
ก็มาแต่นี่แล้ว
โอ้ โอ้ หน่วยใหญ่ๆ อันเนาะ อันเฮาใส่ไก่ใต้น้ำตอนใดเนี่ย
หือ พ่อครัวแบกบักจกอยู่
โอ้ย บ่ทันละสับฮอดไก่แล้วเนาะ ว่ามันสิเอาอันรถเก๋งมาก็เลยไปขุดอันดินทา คันบ่ใส่นามสกุลคนบ่ฮู้นะ
คันบ่ใส่นามสกุลคนบ่ฮู้หลายนะ เออ
ตู้จอยกับยายเพี้ยนนั่นละ
ตาดามาให้เด้ ล้างแน่เด้อ สิเฮ็ดอันตำเครื่องมันดอก
หือ สิตำเครื่องมันบ่
แม่น
มีหยังแน่ล่ะเครื่องมัน
เครื่องมันก็มีบักพริกสด ตะไคร้ ข่า หัวหอม
บ่ใส่ติใบมะกรูด
ใบมะกรูดนี่ถ้าใส่ทีหลังก็ได้ ให้มันหอม
เนี่ยครับที่ไปยังมืด
มืด มืดพอสุมแล้ว
<laughs> มืดพอสุมแล้ว
ศาสตร์เนาะนี่เนาะ แม่นบ่
<laughs> เขาสิใส่หม้อหนึ่ง เป็นหม้อ
หมอธรรมศาสตร์
เออ เอาขัดลงไปขัดดีๆเด้อ
หาหลายๆก็หายได้ล่ะ
เออ
แม่นบ่
ไฟก็ดังไว้แล้วโอ้เขาเอิ้นอิหยังก็ก่อไว้แล้ว
ใช้ถ่าน
ใส่ถ่านใส่ฟืน
ใช้ถ่านใช้ฟืนแบบสมัยดั้งเดิม
อืม
50,000 วอน 50,000 วอนเป็นเงินจะได้
50,000 วอน โอ้ยกระจักละเนาะ ล้านวอนเป็นเงิน 30,000
150
150ถือว่าหลายดอก50,000 วอนก็สิประมาณ1,000 2,000นะคือคิดว่า
150 บาท
เขาสิก้อยบักหอยผมได้เลยนะ
ฮะ
ก้อยบักหอยผมได้เลย
บ่ คือสิหลายอย่างแท้ สัตว์ปีกกับสัตว์น้ำใส่กันมันสิคือบ่ล่ะ
โอ้ยมาสิแนวกินอยู่กับสีนั่งเป่าอันเว้ามันก็ขอมันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกเว้ย
หอมกัน
ไปหาต้นหอม
เล่มแล้วเล่มอีก
เอาใส่ต้นหอมนำ
ใส่ต้นหอมนั่น
ต้นหอมมันก็ วิถีชาวบ้านเนาะค่ะเนาะมันบ่ต้องแบบ ไปซื้อเป็นปุ่มเป็นโงนมาเฮาอยากใส่ ก้อยใส่ลาบมันก็มาเด็ดหางสองหางสามหางก็พอได้เนาะค่ะเนาะนี่
ไปซื้อมันเลยยัง
แย่งไฟมาเหีกันน่ะเลยเนี่ยอันนี้
หอมซะก็เริ่มปลูกไหม
บ่ อันนี้ผักอย่างผักหอมเปรย์เฮา
อัน นี่ข้าวหอมเป๊ะอันนี้
ใส่ผักหอมเปรย์นำ
อุ้ยแต่ ข้าวหอมเป๊ะ
พอใส่นิดๆหน่อยๆเนาะจ้าเนาะ
ข้าวหอมเป๊ะมันคือสีสันอันสีจังสีบุ มันเป็นอย่างบุนี่ใส่ขี้หมูบ่
จักแล้ว
อันนี้ผัดเขียวอยู่เด้แต่เขียวงามอยู่ตัวนี้ เอาหอมเป๊ะใส่น้ำนี่ผักแพรว
อ๋อผักแพรวใส่น้ำบ่
เอาผักแพรวใส่น้ำ
มีแต่สมุนไพรเนาะ สมุนไพรทางนั้นเลยจ้าเนี่ย
ผักแพรวสักกะสิปลูกไม้ผักแพรวนั่น มันก็เลยพลังงาม อีกประมาณ 10 มื้อ
เบิ่ง สะระแหน่ยายเพี้ยนสิย่างหรือบ่ย่างน้อย
โอ้ย มาตะกี้มันงามเลยเด้อผัดเอาผักอันเอาขี้หมูใส่มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
คือบ่เอาอัน
แต่ตะกี้งามแท้
บ่เอานั่นมาฉีด
ฮะ
ฮอร์โมนนั่นมาฉีด
แล้วสีดละเด้
แต่
ซะก็เริ่มสีดว่านนี่ล่ะ
โอ้
มันก็เลยจังหน่อยมันเก็บงามขึ้น
โอ้มืดล่ะ มองบ่เห็นล่ะ ยังอันน่ะ
อันนี้นะ ผักสะแงง
ผักสะแงงผักสะแงงเนาะ
ผักสะแงง ปลูกอยู่หนองอันซาผุนก็มี
อันนี้ปลูกไว้เพื่อเฮากินนิดหน่อย
อันนี้ นั่นล่ะ
คือบ่เอาเด็ดไปน้ำหั่นนะเด็ดไปกินกับก้อยหอยหั่นเด้
เอาไปเฮ็ดหยัง ผักสะแงงอยู่ในโอ้ยอยู่ในตู้เย็นอยู่เฮือนพุ่นเนาะผักสะแงงบักหลายหนึง
ไปค่ะ
ผักสะแงงใส่ก่อนสิเป็นใส่ก่อนสิได้มา
เอาเลยมาหา
อันนี้ก่อนสิได้มา
หน่วยใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ตัว มันได้กินหัวอาหารน้ำปลาก็บ่จากผู้หอยก็ได้ เพราะว่าปลา บ้านหัวอาหารลงไปนั่นเป็นปลาคล้ายๆกับปลาธรรมชาติเด้รสชาติก็ ยอดเยี่ยมแท้
ประเภทเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะน้ำปลา ผงชูรส รสดี หอยนางรม ซอสฝาเขียว
อ้าว ลืมมาใส่ซอสปลาเขียวนะ
เอา แม่ครัวลืมใส่ซอสฝาเขียวแล้วเว้ย
ลืมใส่ซอสปลาเขียว
เฮาสิเฮ็ดใส่หม้อนึ่ง
มื้อนี้ฝนบ่ตกฝนบ่ตกหลายมื้อมันร้อนจ้ะ
อากาศเอาคักครับช่วงนี้ทางสกลนี่ ไก่สิลงหม้อละ ใส่หม้อนึ่งเลย
แม่น อันนี้ก็
ไก่
โอ้ย
ตัวบักใหญ่
กินสามรอบเลยนะ
สู้อัน สไว้ลาบเป็ดได้วะ
<laughs>
สไว้ลาบเป็ดขอนแก่นเนี่ย
โรยลงไปเลยจ้ะนี่ โรยลงไปเลยเนี่ย
ใบยังนี่
ใบกะเพราจ้ะ
โห้ยเลยโห้ยหน่อย
บ่ได้ซื้อได้นี่ เด็ดเอาหลังบ้าน เด็ดละค่ะเดี๋ยวตั้งไฟกันนะจ๊ะนะเดี๋ยวตามมาเลย โอ้ย บ่น้ำใส่
อ่ะ ขึ้นข้างเตาแล้ว บ่ตรงได้ล่ะทานหยุบมันเสียนี่ได้ล่ะ
ตรงแล้ว เกยน้ำใส่กัน
วันนี้ก็รอ ขันน้ำมันเริ่มร้อนกับถ่ายน้ำ
รออายมันออก
ก็ต้องรออายแหละแค่มันร้อนกับ ถ่ายได้เลยเจ็ดน้ำประมาณเจ็ดน้ำไก่มันเหนียว ถ้าหาน้ำก็กินได้
จังไหนนี่เสพ
อ่ะครบเจ็ดน้ำแล้วเดี๋ยวบัดนี้
ครบเจ็ดน้ำแล้วแมันบ่เนี่ย
สิไปปรุงหม้อแล้วนะ
อัน
เตรียมถาดไว้ไป
ตากล้องกระสุนนะเด้นี่หิวเข่าเด้บัดนี้
เตรียมถาดอ่ะ
ใส่เจ็ดน้ำ
นี่น้ำที่เจ็ดอะน้ำฮ้อนนั่นเห็นปะ
นะจ๊ะ
ไอทวนๆเนี่ย
ไอทวนๆเอาปรุงสิปรุงแล้วบ่เนี่ย
ไอสิปรุงแล้ว
อ๋อสิปรุงแล้ว ใส่รถ
โว้ยผู้ใดว่าไทยกับไทยก้อยหอยเย็น
โอ้ยเนาะ
คือบ่ทายไปเลย
ถ่าย จักสิพ่อจำได้เซฟก็ได้เซฟก็เซฟจำเป็น ทุบถ้วยทุบบวงพร้อมได้เย็นเนี่ย
เทียบลิ้นแล้ว
หอมปะ
หอม
โอ้ยเอาน้ำขึ้นหลายแท้
น้ำไหลแล้วเขาบ่ได้อุดผ้า
อ๋อมันหัวมันฟิว
บ่เป็นหยังนี่แหละมีน้ำจ้ำ
แมน ป้าดคือหอมแท้วะ ลองชิมมึงดูมันสีแสบคือกินหอมมันนะ
โอ้มาชิมดู
ห่วยมันคือห่อนเถอะล่ะ
ฮ้อนตัวเอาตะพีไหม
มันสักก่อนเนาะ ชิมน้ำมันก่อน
หอมหอมหอม เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำเอา เซฟเฮาอ่อนหอดหิวมาแต่ใส่บ่เนี่ย
แซ่บอยู่
เป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนปรุงพร้อมเด้
แซ่บ
แซ่บอีหลีหรือแซ่บอีเหล่น
เปื่อย
เปื่อยมันบ่ เจ็ดน้ำบ่
เจ้าน้ำเปื่อย
เจ็ดน้ำพอดีเนาะจ้าเนาะ
ขนาดไก่เหนียวเนี่ย
แม่นแม่นไก่เหนียวไก่เฒ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดนะคักอยู่ อันนี้ก็คือไก่ใต้น้ำเป็นอันว่าเสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวก็สิเพิ่นเตรียมหากินเหลือแต่ก้อยหอยยายเพี้ยนสิก้อยหอยบัดนี้
สิก้อยหอยน้ำครับ ลวกซะก่อนลวกซะก่อน
หั่นผักยายเพี้ยนสิใส่ตะไคร่น้ำ
เนี่ยที่อยู่เซ่ผมก็ซ่อมเบิด เศร้าไงวะเนาะ
แต่แซ่บเด้เผ็ดบ่ล่ะบ่เผ็ดเด้อเนาะ
บ่เผ็ดปานใด
เอาใส่เผ็ดอีกเนาะ
เอาใส่พริกใส่ข้าวคั่วอีก
เพราะว่า ข้าวคั่วนี่พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวพริกว่าเผ็ดปานใดได้ซิมอีกกัน
ใส่พริกขั่วอีกเนาะ
โอเค
โอเคเลยบัดนี้
คักคักคัก แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เด้อนี่เด้อ มันจะอร่อยไหมนี่
เดี๋ยว
ถ้าข่อยก็เลยว่านี่แล้ว พ่อมา
เป็นไง
อืม
พอดีนะ
พอดีเลย อร่อยมากๆเลย
เอาใส่จานแล้วไหม หิวข้าวหิวบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมันนี่กินบ่ได้
อืม อร่อย
ย่านลูกไปเลยนะ
แอดมินโก้หิวแห้งเตี๋ย
ซิมก้อยหอยก่อน
จังไดแซ่บเนาะ
คักเป็นน่าแซ่บ
บ่เสียอย่างหนึ่งผักเฮาบ่ได้เตรียมมาเนาะเฮาบ่มีผัก
ไก่ใต้น้ำ
นั่นมันแก้มยาก
อืม
ตูดมัน
ยังดากมันเด้
ดัง
โอ้ยยายเพียนเอ้ย
ตูดมันกินตูดเดียวก็อิ่ม
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ สิกินอะไรเด้อบัดนี้ หิวแล้ว
คักเด้อ
อืม